ขอน้อมกราบ คติธรรม คำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ หนี้เวรหนี้กรรม ติดขัด หนี้สินรุงรัง เป็นหนี้ ยี่สิบ ล้าน ก็ผ่านมาได้ ให้ทำตามนี้จะบรรเทา วิบากกรรมเรื่องของการเงิน ท่านผู้ฟังคะ หากใครที่ติดหนี้ มีหนี้สินล้นพ้นตัว มาติดตามรับฟังเรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดหนี้เป็น ยี่สิบ ล้าน แต่เธอก็สามารถผ่านพ้นวิบากกรรมนั้นมาได้ มาติดตามรับฟังค่ะ เรื่องนี้มีอยู่ว่า ดิฉันทำธุรกิจกับพี่สาวเพื่อนสนิท รู้จักกันมานาน ตั้งแต่มหนึ่ง บ้านก็สนิทสนมกัน เห็นเขาทำมาหากินกับนายทุนคนอื่นก่อนหน้าเราสองปี จนเขามาบอกว่ามีปัญหานายทุนเอาเปรียบ เขาทำงานคนเดียว แต่นายทุนบีบเอากำไรไปคนเดียว เขาแทบไม่ได้อะไร เราสงสารอยากช่วยพี่ เลยช่วยลงทุนต่อให้ ทำกันมาหลายปีจนเปิดบริษัท ส่งทุกอย่างปกติ มีโกดัง มีไปส่งของในไซต์งาน มีเอกสารทุกอย่าง เงินจ่ายปกติ กู้ธนาคารได้ปกติ พอยิ่งนาน เราก็ไปกู้เงินมาเพิ่มทุน และยังมีหุ้นส่วนคนอื่นๆอีกมาก แต่ตอนก่อนปีใหม่ บอกว่าสิ้นปีงานเยอะมาก ถ้าไม่สั่งของให้ลูกค้าจะโดนค่าปรับ และค่ายกเลิกสัญญา และที่ผ่านมาทุกสิ้นปี งานจะเยอะแบบนี้ตลอด แต่แค่เดือนเดียว เราเลยเอาเงินเก็บไปช่วยกันลงงานหมด หลังปีใหม่มา เริ่มมีปัญหาจ่ายไม่ตรง บ่ายเบี่ยง เค้นไปมา อยู่ดีๆ มาบอกว่าโดนโกงไป แต่พอขอ statement มาเช็ค สรุปคนที่โกงก็คือตัวเขาเอง ยอมรับมาเองว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีงาน มีแค่ช่วงแรก ตอนหลังคือปลอมทุกอย่างขึ้นมา เราช็อกไปเลยค่ะ เงินเรา เงินพ่อแม่เรา เงินสามีเรา ญาติเรา และเพื่อนๆ รวมกันตก สิบเก้า ล้าน หุ้นส่วนคนอื่นๆอีก คนละ สิบถึงยี่สิบ ล้าน ความเสียหายเยอะมาก ถามก็บอก เอาเงินมาจ่ายกำไรให้ทุกคน แต่คิดยังไงก็มีเงินหายไป ไม่ยอมบอก จนตอนนี้โดนฝากขังไป เพราะตำรวจกลัวหนี พอมาคุยกับทุกคน คือสรุปที่ผ่านมา เขาโกหกทุกคน เขาเป็นสิบแปดมงกุฎแท้ๆ หลอกจนน้องแท้ๆ กับสามีก็โดนไปเป็นล้าน คือรอบตัวโดนหมดทุกคนเลย แต่ครอบครัวเราพังหมดเลยค่ะ พ่อแม่พี่ป้าน้าอา พ่อแม่สามี เราช็อกไป กินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นเดือน ทะเลาะกันจนพ่อแม่ดิ่ง รู้สึกพาทุกคนมาพัง อยากตายไปเลย หามีดจะไปแล้ว ดีที่สามีกับแม่มาพยุงไว้ เราเหมือนคนจะเป็นบ้า ตัวสั่น ไม่มีเรี่ยวแรงจะยืน ควบคุมตัวเองไม่ได้ พอผ่านมาได้ ก็รู้สึกไร้แนวทาง ที่จะไปต่ออย่างไร ดีที่มีเพื่อนช่วยประคับประคอง หาอะไรให้ทำ ช่วยคิด คนที่โดนด้วยกันก็อาการจะคล้ายๆกัน เดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่ เดี๋ยวดิ่งเดี๋ยวหาย เราเป็นแบบนี้ เพราะรายรับมันสวนทางกับรายจ่ายอย่างหนัก เงินที่เหลือนิดหน่อย ก้อนสุดท้ายก่อนโดน เราก็ไปจ่ายให้เพื่อนมาลงทุนคืนเขา จนเงินตัวเองหมด บางคนเข้าใจให้เวลาเราตั้งหลัก แต่บางคนก็ไม่ยอมให้เราจ่ายเป็นกำไรอยู่เลย ทั้งที่เราโดนโกงไปหมดตัวแล้ว มันเครียดมาก หนี้ธนาคารเราก็ไม่รอด หนี้ธนาคารเราก็จะไม่รอดอยู่แล้ว ตัวเราเองไม่เครียดเรื่องนี้ เราจะโดนอะไรก็โดนไป เรายอมรับได้ แต่พ่อแม่พี่น้องเราต้องมาเดือดร้อนไปด้วย เราเครียดมากค่ะ ไหนจะเงินคนอื่นด้วย เราพยายามไปเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขายออนไลน์ และปรับปรุงร้านอาหารที่ทำอยู่ให้เพิ่มยอด ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา แต่คนที่ลงทุนด้วยเขาไม่ยอมที่จะรอ เขาคิดว่ายังมีเงินอยู่ ในหนึ่งวันเรามีเรื่องให้คิดเยอะมากๆค่ะ พยายามแก้ไข แต่เหมือนใจเรามันเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับ ใจวิววิวตลอดจนเช้า อาการเหมือนตอนแรกๆที่รู้เรื่อง บางครั้งก็รู้สึกดิ่ง จนคิดว่าถ้าเราตายนี่ก็จบ เราจะตายดีหรือไม่ แต่ป้าเราบอกว่าอะไรจะเกิดก็ขอแค่ให้เรามีชีวิตต่อไป ถ้าเราตายป้าก็อยู่ไม่ได้แล้ว เราก็พยายามลุกขึ้นมาได้ ทั้งที่ปกติเป็นคนมองโลกในแง่บวกมาก เข้มแข็งมาก แต่เรื่องนี้มันหนักหนามากกับชีวิตเรา สงสารคนที่เรารักและรักเรา ทุกคนต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เรารู้สึกว่าพาทุกคนมาลำบาก เราควรทำอย่างไรถึงจะผ่านมันไปได้คะ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องที่ยกตัวอย่างให้ฟัง เป็นเรื่องของปัญหาหนี้สินที่แก้ไม่หมด และวันนี้เราขอแนะนำการแก้ปัญหาหนี้สินในเบื้องต้นให้ทุกท่านได้รับฟังและนำไปปฏิบัติค่ะ หากใครที่มีหนี้สินรุงรัง แก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่หาย ลองทำวิธีนี้ดูค่ะ ทำได้บ่อยเท่าไหร่จะยิ่งดีค่ะ ให้ทำบุญระลึกถึงดวงจิตดวงเดิมที่เคยเป็นหนี้ในอดีตชาติ ให้หลุดพ้น เพราะเราเกิดใหม่แล้ว หากใครเป็นหนี้หลักล้าน ก็ให้แลกเหรียญหนึ่งบาท แล้วก็มาอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ค่ะ ย้ำนะคะว่าให้ทำบ่อยๆ ที่โบสถ์ที่มีพระประธาน แล้วขอบารมีพระ อธิษฐานว่า หากลูกมีกรรม เคยโกง และยักยอกทรัพย์ของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี หรือจากการประกอบอาชีพ อาชีพอะไรก็ให้เราว่าไปค่ะ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้ให้เอ่ยชื่อพระประธานค่ะ และขอให้ให้เอ่ยชื่อหลวงพ่อค่ะ และพระแม่ธรณีจงมาเป็นทิพยานว่า ลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นให้นำเหรียญหรือว่าปัจจัยใส่ในตู้หรือบาตรพระจนหมด เหรียญคือสื่อแทนเราเพื่อขออโหสิกรรมค่ะ เมื่อหยอดเหรียญเสร็จให้มานั่งแล้วกล่าวขออโหสิกรรม ด้วยบทอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจจกัมมัง อสันจิจจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ ตื่นเช้ามาขอแนะนำให้ใส่บาตรเพื่อลดเคราะห์บรรเทากรรมตามวันเกิดดังนี้ค่ะ วิธีแก้กรรมการเงินติดขัด คนเกิดวันอาทิตย์ คือให้ทำบุญด้วยอะไรที่ให้ความสว่าง ให้คนมองเห็นชัด เช่นหลอดไฟโคมไฟ เทียน แว่นตา และให้ทำบุญเกี่ยวกับคนพิการเป็นประจำ จะทำให้ผ่อนหนักเป็นเบา และเปิดดวงโชคลาภมากขึ้นค่ะ แก้กรรมการเงินคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ให้ทำทานและบริจาคสิ่งของที่เป็นของคู่กัน เช่นรองเท้าแจกันคู่ ช้อนส้อม ตะเกียบ เทียนคู่ ร่วมบุญสร้างฝายกั้นน้ำ และการปล่อยสัตว์ที่ถูกกักขัง ทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ จึงจะช่วยปลดปล่อยตัวเราและแก้กรรมการเงินติดขัด รวมไปถึงช่วยเปิดทางโชคลาภให้เข้ามาในชีวิตค่ะ แก้กรรมการเงินคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารให้เน้นทำบุญกับพระในบ้านอย่างพ่อแม่ และช่วยเหลือคนที่มีพระคุณ เช่นญาติผู้ใหญ่ ไม่ว่าใครก็ตาม ดวงบริวารเราจะดีขึ้น ลดปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบ และส่งเสริมการเงินให้ไหลลื่น ช่วยดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาแบบปังๆ เต็มไม้เต็มมือ แก้กรรมการเงินคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่มน้ำปานะ ให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข รวมถึงการถวายหลอดไฟ มอบทุนการศึกษา และการทำทานชีวิตสัตว์ ไม่ว่าจะไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ หรือปล่อยนกปล่อยปลา ทำให้คนรอบตัวดีกับเรามากขึ้นค่ะ และการเงินจะมั่นคงขึ้นด้วย คนเกิดวันพฤหัสบดี แก้กรรมการเงินคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดี แนะนำให้ทำบุญกับพระ เช่นถวายผ้าไตรจีวร หนังสือสวดมนต์ บริจาคทุนการศึกษาให้กับพระหรือเณร และถ้าหากมีงานบุญของคนรู้จัก ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพ ร่วมงานบุญงานบวช จะช่วยให้วิบากกรรมเรื่องสุขภาพ และการเงินนั้นดีขึ้นค่ะ แก้กรรมการเงินคนเกิดวันศุกร์ ควรบริจาคเงินหรือสิ่งของให้กับคนยากไร้คนไร้บ้าน และให้แบบขาด ไม่ยึดถือว่าเงินนั้นหรือของนั้น เขาจะเอาไปทำอะไร ทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ จะทำให้ดวงบริวารเราดีขึ้นค่ะ และการเงินดวงเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆก็จะดีขึ้นตามลำดับ แก้กรรมการเงินคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ให้หมั่นทำบุญเกี่ยวกับสิ่งของที่มั่นคง เป็นปึกแผ่น เช่นบริจาคร่วมซื้อที่ดินถวายวัด ปลูกต้นไม้ในวัด ถวายหนังสือธรรมะ หรือบริจาคหนังสือเรียน จะช่วยผ่อนเบาเรื่องของวิบากกรรมเกี่ยวกับบริวาร และการเงินก็จะคล่องมือขึ้นค่ะ มีคนเข้ามาหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือมากกว่าแต่ก่อน และสุดท้ายขอแนะนำให้จดพระคาถาบทนี้ใส่กระเป๋าไว้ค่ะ แล้วภาวนาสวดมนต์ทุกวัน จะช่วยเรียกเงินเรียกทองให้เข้ากระเป๋ายิ่งขึ้น บทสวดเรียกเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า โอมมหาลาโภ โชควันตัง เอหิจงมา ธนปาตัง มากะมายังอัคคโต ปาริติโย วันทิตวานะมามิหัง บทสวดนี้ถือเป็นบทสวดภาวนาเรียกเงินเข้ากระเป๋า สามารถสวดตอนไหนก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือก่อนนอน หรือเอาไว้สวดก่อนไปทำงาน ก่อนค้าขาย เรียกขวัญกำลังใจ สร้างสมาธิ และเรียกโชคลาภเข้ามาหาตัวค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ